บันทึกการต่อต้านรัฐประหารในพม่าวันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 ภูมิภาคชาติพันธุ์ ในรัฐชินเครื่องบินไอพ่นของรัฐบาลทหารได้ทิ้งระเบิดสถานที่แห่งหนึ่งบนถนนฮาคาทานตาลัน ซึ่งรัฐบาลทหารได้พยายามสร้างสะพานขึ้นใหม่ที่ถูกกองกำลังป้องกันชินก่อวินาศกรรม ทหารของรัฐบาลทหารกว่า 60 นายถูกชินสังหารในความพยายามที่ไม่ประสบความสำเร็จในการเปิดถนนใหม่เพื่อให้กำลังเสริมสามารถผ่านไปได้ การระเบิดในวันนี้อธิบายโดยชินเป็นอีกวิธีหนึ่งในการตอบสนองต่อความล้มเหลวบนพื้นดิน เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุระเบิดที่หน้าสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในเมืองปะอัน ซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐกะเหรี่ยงซึ่งมีกำลังทหารอย่างหนาแน่น ในวันชาติกะเหรี่ยงนี่เป็นการเฉลิมฉลองที่ควบคุมโดยรัฐบาลพม่ามากกว่าที่จะเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง โดยปกติแล้วจะดึงดูดผู้คนจำนวนมากให้มาเต้นรำพื้นเมืองดอน อาหารงานออกร้านและกิจกรรมอื่นๆ ปีนี้หน่วยทหารตรวจตราอย่างหนักเพื่อเฝ้าระวังกิจกรรมต่อต้าน โดยจำกัดการเข้าถึงอย่างเข้มงวด และตอนนี้กังวลเรื่องการวางระเบิด กลุ่มต่อต้านและชาวกะเหรี่ยงแนะนำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการชนองค์การหลอกลวง ผู้เข้าร่วมถูกปิดเสียงและมีเพียงผู้สนับสนุนรัฐบาลทหาร ส่วนใหญ่ไม่ใช่ชาวกะเหรี่ยง ในเขตเบตาวอยของ kawthoolei เขตทานินทารีบนแผนที่พม่า ฝ่าย PDF ในเมืองบกปีนได้โจมตีกองทหารของรัฐบาลทหาร 15 คนเมื่อวานนี้ได้ระเบิดและยิงพวกเขาส่วนใหญ่ และยึดอาวุธอย่างไรก็ตามทหาร PDF 3 นายได้รับบาดเจ็บสาหัส 1 นาย ในรัฐอาระกันกองโจรในเมืองยิงเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลทหารในร้านอาหารแห่งหนึ่งในเมืองหลวงซิตเว่เมื่อคืนนี้ หลังจากนั้นเขาก็เสียชีวิตในโรงพยาบาล กองกำลังทหารลักพาตัวหัวหน้าองค์กรผู้บริจาคโลหิตเพื่อตอบโต้เหตุกราดยิง ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์จะยังไม่ชัดเจน ทหารพลัดถิ่น เมื่อวานนี้ตำรวจของรัฐบาลเผด็จการทหารเข้าตรวจค้นกองทัพกะเหรี่ยงในเขตดูปลายา kawthoolei ตำบลเกียนอเซกอยีบนแผนที่พม่านำปืน2กระบอกกระสุนปืนและระเบิดมือเขาได้รับรางวัลที่กำหนดเป็นเงิน 5 ล้านจาร์ดประมาณ 1,750 เหรียญสหรัฐ มีเพียงส่วนน้อยขององค์การละทิ้งรัฐบาลเผด็จการเท่านั้นที่ละทิ้งสาธารณะต่อกองกำลังปฏิวัติ ส่วนใหญ่จะถือว่าเป็นการจากไปของแต่ละคนโดยไม่ทราบสาเหตุ การรณรงค์ก่อการร้ายหมู่บ้านเผือกเอิร์ธเอิร์ธกองกำลังทหารและผู้ก่อการร้ายพยูซอ HT ได้ขโมยพืชผลถั่วลิสงของเกษตรกรในหมู่บ้านทะแยะควาของตำบลยี่เมื่อวานนี้เพื่อเก็บเกี่ยวถั่วลิสงหลังจากขับไล่ทุกคนออกจากหมู่บ้าน ฝ่าย PDF ในพื้นที่ถูกยิงและสังหารพยูซอ HT ที่กำลังขับรถแทรกเตอร์ เมื่อคืนที่ผ่านมา PDF ในเมืองโมนีว่าตอบโต้การโจมตีของกลุ่มผู้ก่อการร้ายพยูซอ HT ที่กำลังเผาหมู่บ้านทาเลปิน รายงานเมื่อวานนี้ PDF ยิงระเบิดและปืนไรเฟิลขนาด 40 มิลลิเมตร เพื่อขัดขวางการเคลื่อนไหวของผู้ก่อการร้าย กองกำลังยึดชาวบ้านเป็นตัวประกันในหมู่บ้านลิงถินวาเมื่อวานนี้และวันนี้พวกเขาเผาหมู่บ้านมายี่ กองกำลังป้องกันประชาชน PDFS กลุ่มป้องกัน CDSOM ในเมืองเมียงดงจับเรือเสบียงอาหารของรัฐบาลทหารช่วงสั้นๆเมื่อวานนี้เรือลำนี้บรรทุกข้าว 15,000 ถุงและเสบียงอื่นๆฝ่าย PDF สามารถลบถุงได้ประมาณ 400 ถุงก่อนที่การเสริมกำลังของรัฐบาลทหารจะเริ่มมาถึงกระเป๋า 400 ใบเหล่านั้นถูกแจกจ่ายให้กับผู้ลี้ภัยจากความรุนแรงของรัฐบาลทหาร ในเขตพะโคฝ่าย PDF ในเมืองเยตาเชอิสกัดกั้นกลุ่มทหาร 90 นายเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนและยิงใส่พวกเขาเป็นเวลา 4 ชั่วโมงทำให้ทหารเสียชีวิต 12 นายและทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บคอลัมน์รัฐบาลทหารก็ถอยกลับ ในเขตสเกอิงฝ่าย PDF ในเมืองมินมูได้ยิงระเบิดใส่ทหารที่ปกป้องเมียนมาอีโคโนมิกแบงค์ที่รัฐบาลเผด็จการทหารครอบครองเมื่อวานนี้สังหาร 3 คนในนั้นในเมืองยินมาปินงานแต่งงานของรัฐบาลทหารขนาดใหญ่ต้องถูกดัดแปลงเป็นพิธีลับเล็กๆหลังจาก PDF ยิงครกที่ผลิตในท้องถิ่นที่สถานที่ตั้งเจ้าบ่าวเป็นนายทหารเจ้าสาวเป็นตำรวจของรัฐบาลเผด็จการ ในเขตมันดาเลขบวนรถ 4 คันถูกระเบิดข้างถนน 3 ลูกในเมืองมัดดายาซึ่งมาจากมันดาเลเมื่อวานนี้ทำให้ทหารของรัฐบาลเผด็จการทหารเสียชีวิต 9 นายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งอาจส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มยานพาหนะ 1 ใน 4 คันถูกทำลายอีกคันถูกปิดการใช้งานและถูกลากจูงพันตรีทหารของรัฐบาลทหารถูกสังหารที่ตำบลมัดดายะในวันนี้ นอกจากนี้เกิดเหตุระเบิดที่สถานีตำรวจในแทมป้าวดีบนถนนจากเมืองสากายทำให้ตำรวจรัฐบาลเผด็จการทหารบาดเจ็บ 7 นายและอาจสังหารได้ 2 นายรายละเอียดยังไม่ชัดเจน ในเขตอิรวดีหัวหน้าผู้บริหารระดับสูงในตำบลโบกาเลถูกลอบสังหารโดยฝ่าย PDF ท้องถิ่นรัฐบาลทหารตอบโต้ด้วยการระดมกำลังและลักพาตัวบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง 15 คนรวมทั้งสมาชิกพรรคการเมือง NLD ที่มีเสียงข้างมาก สงครามเมืองชีวิตในเมืองกำลังอันตรายมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากอาชญากรรมที่ควบคุมไม่ได้การฆาตกรรมการก่อกวนการทำร้ายร่างกายการลักขโมยการข่มขืนและอาชญากรรมอื่นๆไม่ได้รับการตรวจสอบและไม่ได้รับโทษในเมืองต่างๆเนื่องจากตำรวจหมกมุ่นอยู่กับการปกป้องตนเองจากกองกำลังปฏิวัติและมีแนวโน้มที่จะก่ออาชญากรรมเหล่านี้ด้วยตนเองกองกำลังปฏิวัติยังไม่เข้าควบคุมในเมืองต่างๆดังนั้นจึงไม่อยู่ในฐานะที่จะจับอาชญากรได้เนื่องจากพวกเขาอยู่ในพื้นที่ชนบทและเมืองเล็กๆเช่นเมืองคาเรนนี่แห่งโมบายซึ่งกองกำลังคาเรนนี่จับผู้ลักลอบค้ายาเสพติดได้2 รายเมื่อวานนี้ ที่เมืองมันดาเลกองโจรในเมืองได้ทิ้งระเบิดใส่สถานีตำรวจในเมืองชานยทาซี่เมื่อคืนนี้รถพยาบาลมาถึงทีหลังบ่งบอกว่ามีผู้บาดเจ็บล้มตายจากรัฐบาลเผด็จการทหาร